ดวงชะตารายวัน วันที่ 15 ธันวาคม 2568 ภาพรวมดวงชะตา วันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม 2568 ปฏิทินจันทรคติ ตรงกับวันจันทร์ แรม 10 ค่ำ เดือนอ้าย เดือนหนึ่ง ปีมะเสง การเคลื่อนที่ของดวงดาว ภาพรวม วันนี้ดาวจันทร์2ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของวันจันทร์ สถิตอยู่ในช่วงขาลง แรม ส่งผลต่ออารมณ์ที่เน้นการไตร่ตรอง การจัดการเรื่องเก่าๆ หรือความรู้สึกที่นิ่งลึกมากกว่าความคึกคัก ในภาพรวมของช่วงเวลานี้ ดาวพฤหัสบดี 5 ยังคงมีกำลังเข้มแข็ง มหาอุด ส่งเสริมเรื่องสติปัญญาและโอกาสของผู้ใหญ่ ขณะที่ดาวเสาร์ 7 ยังคงโคจรวิปริต อาจสร้างความล่าช้าหรือการตรวจสอบที่เข้มงวด ดาวอาทิตย์ 1 โคจรในราศีธนู ส่งผลดีต่อการแสวงหาความรู้และการต่างประเทศ วันพระหรือไม่ ไม่ตรงกับวันพระ วันพระครั้งถัดไปคือแรม 14 ค่ำ วันดีหรือวันเสีย เป็นวันที่มีฤกษ์ดีเฉพาะกิจ เหมาะสำหรับการมงคลบางอย่าง เช่น การเปิดกิจการ การเจรจาธุรกิจ หรือการแต่งงาน แต่ไม่เหมาะกับงานอวมงคล และต้องระมัดระวังในการเริ่มต้นที่เสี่ยงภัย เช่น การออกรถใหม่ในบางวันเกิด สิ่งที่ควรทำ เจรจาต่อรอง วางแผนงานระยะยาว ทำบุญเกี่ยวกับน้ำหรือแสงสว่าง การสะสางงานเก่าที่ค้างคา การดูแลจิตใจคนรอบข้าง สิ่งที่ไม่ควรทำ การตัดสินใจโดยใช้อารมณ์วู่วาม การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง โดยไม่มีข้อมูล การปะทะคารมโดยไม่จำเป็น วันสำคัญของไทย ไม่ตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทย วันสำคัญสากล ตรงกับวันชาสากล International Tea Day สรุปดวงชะตา ประจำวันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม 2568 ภาพรวมสรุปดวง เป็นวันที่พลังของเสน่ห์และสติปัญญา โดดเด่นกว่าการใช้กำลัง อิทธิพลของดาวจันทร์2ในวันจันทร์ แรม10ค่ำส่งผลให้การเจรจา การประสานงานที่ใช้วาทศิลป์และความนุ่มนวลจะประสบความสำเร็จสูง แต่พลังของดาวเสาร์7ที่ยังโคจรวิปริต อาจสร้างความล่าช้า หรือมีเรื่องกังวลใจเก่าๆ เข้ามาให้ต้องจัดการ ต้องใช้ความอดทนสูง ข้อดี เสน่ห์เมตตาแรง ผู้คนคล้อยตามได้ง่าย เหมาะกับการค้าขาย งานบริการ ข้อเด่น มีสัญชาตญาณที่เฉียบคม การเข้าหาผู้ใหญ่จะได้รับการสนับสนุน ความคิดสร้างสรรค์ดีเยี่ยม ไอเดียที่เกี่ยวกับความสวยงาม ศิลปะจะโดดเด่น ข้อด้อย อารมณ์อ่อนไหวสูง อาจหวั่นไหวหรือน้อยใจง่ายเป็นพิเศษ การตัดสินใจที่เด็ดขาดอาจทำได้ยาก เพราะมีความลังเลสูง ระวังความเครียดสะสมจากปัญหาเก่าที่ยังแก้ไม่ตก สิ่งที่ควรทำ เจรจาต่อรอง หรือขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ จะสำเร็จ สะสางงานเก่าที่ค้างคา โดยเฉพาะงานเอกสารที่ต้องใช้ความละเอียด ดูแลจิตใจคนรอบข้าง พูดจาให้กำลังใจ และดูแลสุขภาพของสตรีในบ้าน สิ่งที่ไม่ควรทำ การปะทะคารม หรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญโดยใช้อารมณ์วู่วาม การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อแก้เครียด การเริ่มต้นโครงการใหม่ที่ต้องการความรวดเร็ว เพราะมีเกณฑ์ล่าช้า เลขนำโชค เน้นเสน่ห์และการเงิน 2. ดาวจันทร์ 6. ดาวศุกร์ เลขเสริมดวง เน้นสติปัญญา ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ 5. ดาวพฤหัสบดี เลขที่ควรเลี่ยงในวันนี้ 1. ดาวอาทิตย์ เป็นคู่ศัตรูวันจันทร์ ทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวง วันจันทร์เป็นธาตุน้ำ และเป็นช่วงข้างแรม ควรทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่น ถวายน้ำดื่มสะอาดแด่พระสงฆ์ บริจาคค่าน้ำวัด หรือไหว้พรพระแม่คงคา หรือพระแม่ลักษมี เพื่อเสริมเสน่ห์ การเงิน และความใจเย็น คำแนะนำ จงใช้น้ำเย็นเข้าลูบ ไม่ใช่ไฟไปดับไฟ วันนี้ความสำเร็จมาจากความอ่อนโยน การรอจังหวะที่เหมาะสม และการใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์